สวัสดีค่ะ มาชมที่ดินแปลงสวยกันนะคะ แปลงนี้ผังสีชมพูค่ะ ผังเมืองสีชมพูสำหรับที่พักที่อยู่อาศัยนะคะ นี่ค่ะ ถนนเข้าที่ดินของเรานะคะ ตั้งอยู่เนี่ยนะคะ เข้าซอยบ้านป้อม สี่สิบสอง บ้านบ้านป้อม สี่สิบสอง นะคะ ซอยนี้ ด้านหน้าก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ที่ดินเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลแขวงพระนครศรีอยุธยานะคะ ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นส่วนราชการคือศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามศาลแขวงเลย ถนนเส้นนี้นะคะ มุ่งหน้าก็จะเข้าตัวเกาะเมืองอยุธยา